น้องแบ๊วทีเด็ดเจ็ดสี สวัสดีทีเด็ดคืนหมาหอนนะคะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก ยี่สิบสี่ พี เค สองสี่ นะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปพักยกคุณภาพ ระบบออโต้เล่นง่ายนะคะ พักยกผู้สนับสนุนรายการ ก็ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะคะ เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอด พี วาย ยี่สิบสี่ แอด พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ต้องพักยก สองสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณค่ะ ก็มาอัปเดตโปรแกรมมวยไทย เจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อัปเดตเรทล่าสุดและอัปเดตโปรแกรมมวยไทยนะคะ คู่ที่หนึ่ง ศิลาชัยดาบชาญกองปราบเจอกับมินโฮโชติบางแสน คู่นี้ชกพิกัด ร้อยหนึ่ง ปอนด์เรทเปิดไปที่มุมแดงนะคะราคาเป็นต่อ ห้าสี่ และคู่สอง หนึ่งสยามสอเดชพันธ์เจอกับเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์เรทเปิดไปที่มุมแดงราคาเสมอ คู่สามรองคู่เอก จอมโหดเจพีวออรุชาเจอกับธีระเดชช้างนครศรีคู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ คู่นี้เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินนะคะธีระเดชเป็นต่อ สิบเก้า และคู่เอก เพชรภูไทยเจอกับฟุกน้อยเรทเปิดไปที่เพชรภูไทยไปต่อ ห้าสี่ คู่ที่หนึ่งนะคะศิลาชัยดาบชาญกองปราบเจอกับมินโฮโชติบางแสน หรือเจ้าเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะคะ คู่นี้ชกพิกัด ร้อยหนึ่ง ปอนด์เรทเปิดไปที่มุมแดงนะเป็นต่อ ห้าสี่ ก็สำหรับคู่นี้นะคะ คู่ต่อสู้นะมินโฮนะ มินโฮนะหรือชื่อเดิมเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะคะเป็นลูกครึ่งเกาหลีสไตล์การชกเก่าเลยนะคะ จากที่ย้อนฟอร์มดูก็ย้ายศึกมาอยู่กับเสี่ยโชติบางแสนนะคะเป็นผู้ดูแลก็สีเสื้อหน้าเสือน่าจะไม่แพ้ใครแล้วทีนี้นะคะ อนาคตดูจากเชิงมวยแล้วนะน่าจะอนาคตทางมวยดีนะ แต่ตอนนี้ก็เก่งตามอายุหมัดหนักศอกแรงมีวินาทีทอง แต่ระบบป้องกันตัวไม่ค่อยรัดกุมเท่าคนไทยนะ ก็ ต้นตำรับต้องคนไทยอยู่แล้วนะคะ หนูก็มองรวมๆก็ไม่ได้ค่อยรู้จักน้องเท่าไหร่ก็เป็น ครั้งแรกที่สืบๆดูนะคะ ก็มองว่าดูหลวมๆนะคะ ไม่ค่อยรัดกุม แต่หัวใจบู๊สู้ดีแน่นอนนะมีศอกคมอันตรายดูจากความมุ่งมั่นเวลาชกนะมาชกช่องเจ็ดครั้งแรกวันนี้นะก็ยังมองเหมือนเดิมนะคะ น้องยังใหม่อยู่สำหรับเวทีเจ็ดสีนะ ก็ค่อยๆไต่เต้าไปก่อนนะ เป็นมวยเก่งของศึกนี้แน่นอนนะคะ วันนี้ตัวเตี้ยกว่าและชกกับศิลาชัย มวยตัวนี้หัวใจดีสไตล์คล้ายๆแก๊งร้อยสองปอนด์ช่องเจ็ดสีพวกยอดไอแอดนะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ คือกล้าแลกกล้าสวนนะหมัดหนักศอกแรง ถ้าสู้อเล็กได้ขนาดนั้นนะ ถึงจะแพ้ก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะคะ วันนี้ก็ชอบเหมือนเดิมชอบไปที่ศิลาชัยนะคะ วันนั้นสู้อเล็กได้ดีไม่หล่นไม่ร่วงไม่มีอาการเมาเลยนะ มองว่าร่างกายแข็งแรงนะ ใจบู๊สู้ดีค่ะ
ย้อนฟอร์มดูศิลาชัยนะคะ ก็เคย
ก็ชอบเหมือนเดิมค่ะ
แพ้
มนพระรามนะแพ้คะแนนแล้วก็มาชนะน็อกเพชรโชกุลล่าสุดนะคะ มา แพ้คะแนนอเล็กนะคะ เจ้ามนพระรามนะก็สไตล์การชกนะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องมวยกะเหรี่ยงนะความอึดความทนนะก็รูปร่างช่วงชกพอๆกันนะคะ ไฟต์นี้ก็ไม่ได้แพ้ขาดอะไรนะคะแล้วก็หลังจาก มาแพ้มนพระรามนะเขาก็เป็นแชมป์นะร้อยสองปอนด์นะก็มาชนะน็อกเจ้าเพชรโชกุนนะคะก็สไตล์การชกของเพชรโชกุนนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นศอกสวนแรงปลายมีฮึดนะคะแต่ดูหัวจิตหัวใจดูเป็นรองความเก๋านะคะ ก็แพ้น็อกไปนะวันนี้ชกกันร้อยปอนด์นะคะเจ้าศิลาชัยก็เป็นฝ่ายชนะน็อกยกสองนะและล่าสุดนะสู้กับอเล็กนะอเล็กเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องขวางหน้าแทงเข่าในรัด ตีนะรุนแรงเสียบแหลมหมัดหนักต่อยแรงเป็นมวยที่ ดุดันนะคะก็ มาชกช่องเจ็ดนะยังไม่แพ้ใครแล้วกดเจ้าธนูเงินน็อกหล่นลงไปได้ยกสองนะคะแต่ กดเจ้าศิลาชัยไม่ลงนะก็แสดงว่าไม่ต้องกลัวใครนะคะหนูมองว่าสู้อเล็กได้ถือว่าเก่งนะเป็นนักชกอายุสิบห้าปีนะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยมาจากสงขลาการผ่านมวยสี่สิบครั้งนะเป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะซ้อมที่สอโชคมีชัยมองว่าเก๋าเกมนะคะหัวจิตหัวใจทนเลยแหละหนูชอบนะก็ เวทไปปล่อยน้ำหนักไปปล่อยเขา สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะเวทที่ชกแล้วเก่ง เก้าสิบห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์วันนี้ชกได้เวทนะคะก็สีเสื้อที่เคยใส่ก็มีสอเดชพันธ์กับเกียรติอาทิตย์นะคะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นหมัดหนักศอกแรงก็น่าจะแก้มือได้ในข้อมูลเขาบอกแก้มือได้ ยังไม่เคยเจอกันนะคะแต่ในข้อมูลมันเขียนเกินมาหนูก็เลยเผลออ่านไปนะคะก็ มองว่าสู้อเล็กได้ก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วค่ะ ก็ชอบไปที่เจ้าศิลาชัยนะเรทเปิดเป็นต่อห้าสี่และชกช่องเจ็ดประจำสูสีมาออกเขาแน่นอนค่ะความคุ้นเคยนะคะแต่ก็ ประมาทไม่ได้นะเพราะคู่ต่อสู้เป็นมวยลูกครึ่งเกาหลีนะคะมวยลูกครึ่งส่วนใหญ่จะหมัดหนักศอกแรงมีวินาทีทองกันทุกคนค่ะ ก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะคะก็ ดูไฟต์นี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจตามหนูค่ะส่วนตัวหนูก็ เลือกไปที่ศิลาชัยเพราะไฟต์นี้แหละ เรทเปิดให้แดงเป็นต่อ ห้าสี่ ก็ชอบไปที่ศิลาชัยจะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธง คู่ที่สอง หนึ่งสยามสอเดชพันธ์เจอกับเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์คู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ เรทเปิดราคาเสมอไปที่หนึ่งสยามเรทเปิดแบบนี้หนูมองว่าเดายากนะคะโอกาสออกได้ทั้งสองนะ ก็ตามข้อมูลนะเพชรเมืองกันนะเป็นมวยหมัดหนักต่อยแรงมีลูกเตะเจาะยางอยู่วงนอกดีแต่รูปร่างเสียเปรียบถึงสิบเซนนะสู้วงในเสียเปรียบแน่นอน แต่เป็นมวยมีวินาทีทอง แต่วันนี้สั้นกว่าตั้งสิบเซนนะชกกลางคืนด้วย แล้ววันนี้มาชกกลางวันนะเป็นมวยต่างศึกมาชกกันสูสีมาเสียเปรียบแน่นอนค่ะแต่ความหนักแรงต่อยหนักสับศอกแม่นยำมีวินาทีทองตลอดนะคะจะเข้าถึงตัวได้ไหมถ้าเข้าถึงได้ก็มีรูชนะน็อกรูเดียวนะคะคือวินาทีทองให้ตัวเองนะเพราะมุมแดงได้เปรียบทุกอย่างแต่ท้องบางโดนแล้วออกอาการรูนี้แหละ มีโอกาส ส่วนตัววันนี้ชอบไปที่หนึ่งสยามนะคะรูปร่างช่วงชกสูงกว่าสิบเซนนะคะก็มาฉายไว้หลายไฟต์ เนื้อตัวน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะก่อนหายไปปีหกห้านะเคยแพ้น็อกยกสี่เพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะคะก็แลกศอกกันนะคะ ก็เป็นฝ่ายหล่นร่วงถูกนับถูกน็อกนะคะก็เพชรเกรียงไกรเขาเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งเหลี่ยมหักเทดีนะคู่แฝดแสนเก่งนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะชนะทางมวยซ้ายนะมวยขวาก็แล้วแต่นะมุมมองอันนี้มันไม่ค่อยชัดเจนนะเขา หนูก็มองไม่ชัดเท่าราชเดชที่แบบ มองชัดกว่านะที่หนูมองราชเดชเขาจะชนะมวยซ้ายอันนี้เขาก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะคะแต่ร่างกายเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางนะกลับมาไฟแรก เดือนหนึ่งปีหกเจ็ดนะเขามาชกมวยรอบตัวที่สามเป็นตัวสำรองเข้ามานะเบียดราคาพาชนะโรบอคอปไปได้นะไฟนี้อืดนิดๆนะคะ แล้วก็ มาเจอกับเจ้าเพชรตะวันนะคะแพ้เพชรตะวันนะ ก็พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะเวทใหญ่ขึ้นมาเวทนี้เขาไม่ค่อยเก่งนะคะก็ดูจากคลิปนี้นะคะอยากรู้ว่าเขาเก่งเขาทนเขาอึดไหมให้ดูคลิปนี้นะคะก็มีครบนะคะ ก็หัวจิตหัวใจดีนะโดนหมัดหนักสับศอกนะตัวเล็กกว่าเขาด้วยนะคะ ไม่ยอมทิ้งตัวนะ เกือบหลับแล้วนะคะแต่ไม่หล่นไม่ร่วงไม่โดนนับนะคะดูสภาพยุบย่นหมดเลยนะคะแต่ยกห้ากลับมาฟื้นนะเกือบทันนะเกือบตามทันนะเพชรตะวันเกือบเกือบหล่นอะแบบถ้ามีอีกยกยกหกก็ไม่แน่นะคะเพชรตะวันเขาออกหมัดหนักสับศอกแรงแต่โดนไม่ได้เห็นไหมแต่เจ้าหนึ่งสยามนะคะ ไฟนี้รูปร่างช่วงชกเสียเปรียบด้วยแล้วก็ร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางนะยกห้ายังเกือบ เกือบจะเอาชนะเกือบผ่านได้นะคะ แล้วก็มาชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะเจอกับ หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เจอกับเจ้า ไอ้ร้อยเก้าปอนด์นะเจอกับซุปเปอร์จิ๋วนะวันนั้นก็แพ้ไปนะโดนร่างกายยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางโดนลำตัวนะก็มียุบมีช้าแล้วก็มาแก้มือกันหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ที่มวยไทยเจ็ดสีก็ชนะน็อกยกสามเจ้าซุปเปอร์จิ๋วไปได้ไฟนี้ร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะแล้วก็มาต่อที่มวยไทยเจ็ดสีอีกครั้งนะ หาปากกาเซียนนะหนึ่งร้อยแปดปอนด์เวทเก่งเขานะคะมาชนะน็อกฟิลพลันชัยได้นะคะล่าสุดนะก็มาชนะคะแนนน้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิม หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะคะวันนี้ชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์หนูมองว่าเป็นเวทที่เขาเก่งนะคะเพราะว่าเขาไปชกมวยรอบเพิ่งกลับมาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์หนูมองว่ามันใหญ่เกินนะแล้วหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เขาก็แพ้เจ้าซุปเปอร์จิ๋วเห็นไหมล่ะพอมาชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เขาก็ชนะน็อก สามไฟต์ไร้พ่ายเลยนะคะ ก็วันนี้ชกร้อยแปดปอนด์นะเวทเก่งเขานะถ้าจะแพ้ก็อาจจะบวกกันและพลาดถูกศอกหรือยางแตกนะรูปร่างได้เปรียบดูจากคลิปที่สู้กับเพชรตะวันคลิปนี้บอกอะไรได้หลายอย่างนะทั้งเวทชกใหญ่เกินไปไม่ถนัดโดนหมัดเท้าเข่าศอกเซไปมาแต่ทนได้นะ เกือบ ไล่ทันยกห้านะออกอาวุธเกือบผ่านนะนั่นแปลว่าหัวใจดีแข็งแรงอดทน ถึงยืนได้นะและสู้กับ สู้กับจนเกือบผ่านนะทำให้เห็นว่าร่างกายที่แข็งแรงอาวุธหลากหลายแต่แพ้เพราะชกเวทใหญ่ไงหลังจากไฟนี้ไปร้อยเก้าปอนด์ร่างกายเริ่มดีขึ้นก็มาโดนชกท้องยุบนะคะก็แพ้ซุปเปอร์จิ๋วไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ไร้พ่าย แต่เรทเปิดราคาเสมอน่ากลัวจังนะคะเหมือนมันจะออกได้ทั้งสองนะคะก็ดูจากตามข้อมูลสูงกว่าสิบเซนชกกลางวันประจำนะส่วนคู่ต่อสู้เตี้ยกว่าสิบเซนนะอาวุธหนักแรงมีวินาทีทองแต่ตัวเล็กกว่าแล้วก็ชกกลางคืน ประจำนะไม่ค่อยชกกลางวันแต่เรทเปิดราคาเสมอนะคะก็ต้องเล่นระมัดระวังดูในเกมด้วยนะตอนนี้ก็ชอบไปที่เจ้าหนึ่งสยามนะรูปร่างช่วงชกหัวจิตหัวใจดีก็ชอบมากๆค่ะแต่ต้องดูในเกมด้วยอันตราย คู่ที่สามรองคู่เอกนะคะจอมโหด เจ พี วอ อรุชาเจอกับธีระเดชช้างนครศรีคู่นี้เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินธีระเดชราคาสิบเก้านะคะ ก็คู่นี้นะเคยเจอกันมาแล้วนะเมื่อปีหกห้าก็สมัยร้อยสิบหกปอนด์นะก็เป็นมวยขวาทั้งคู่ แล้วก็เป็นมวยเข่าอาชีพทั้งสองนะต่างกันแค่เชิงการชกนะคนหนึ่งมวยเปิดเดินทำอีกคนก็เป็นมวยเดินเดินเปิดเดินทำครบเครื่องนะเป็นมวยเข่าเหมือนกันวงในล็อกคอตีเหนียวหนึบนะก็เป็นมวยเข่าอาชีพความดุดันอยู่ที่จอมโหดนะแต่ตื้อดีตีนซ้ายหนักครบเครื่องอยู่ที่ธีระเดชนะคะเชิงไม่ค่อยสวยนะถ้าได้คล้องคอตีเข่าในเหนียวหนึบเหมือนกันนะอาวุธดูน้อยกว่าโดนศอกแล้วหล่นให้เห็น ก็ โดนไม่ค่อยได้นะแต่ชนะกันมานะเคยชนะกันมาสองปีที่แล้วนะก็ต่างคนต่างกำลังจะเริ่มพัฒนามาในแนวทางที่ดีนะช่วงนี้กำลังสดทั้งคู่นะมาย้อนฟอร์มของเจ้าจอมโหดนะคะสี่ไฟท์ห้าไฟท์ไร้พ่ายนะก็เคยชนะทหารเอกแล้วก็มาชนะเจ้าดิโอนาต้านะสองสองไฟท์รวดเลยนะที่ศึกท่อน้ำไทยแล้วก็ไทยเกียรติเพชรนะคะ
ก็
แล้วก็ เดือนหกปีหกเจ็ดนะมาเสมอกับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปประพงศ์นะคะ ล่าสุดเดือนเจ็ดนะก็มาชนะน็อกยกสองเพชรน้องเนยนะ ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะคะก็เป็นมวยกล้าแลกกล้าสวนอย่างเพชรน้องเนยเป็นเรื่องปกตินะคะที่เขาจะหล่นจะร่วงจะได้นับได้น็อกนะคะแล้วก็เขาเคยชนะเจ้าสิริโชคนะ และสิริโชคก็เคยแพ้เจ้า แลกศอกกันนะคะไฟนี้แพ้เจ้าจอมโหดและสิริโชคเขาก็เคยแพ้ พยัคฆ์อะไรนะเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ทำไมหนูถึงพูดถึงเด่นพยัคฆ์ขออนุญาตยืมน้องมาพูดนิดหน่อยนะคะเปรียบเทียบฟอร์มมวยไงเด่นพยัคฆ์เคยชนะสิริโชคและ เด่นพยัคฆ์เคย แพ้น็อกเพชรตาปีนะที่มวยภูธรที่สงขลานะคะแต่ไม่ได้ลงในประวัตินักมวยนะ ก็ไฟต์นี้นะคะหนูก็หนูติดตามน้องเขามาไงหนูก็เลยมีคลิปมีอะไรอย่างเงี้ยก็พลาดพลาดโดนโดนเข้าหน้าผากนะคะก็หล่นร่วงไปนะไฟต์นี้แพ้น็อกเพชรตาปีนะ แล้วเพชรตาปีนะคะก็แพ้เจ้า ธีรเดชหรืออำนาจเดชถึงสองไฟต์นะคะ ก็ไฟต์ล่าสุดที่มาแก้มือกันนะคะก็แพ้น็อกไปนะแพ้น็อก อำนาจเดชหรือเจ้าธีรเดชไปนะคะ หนูก็เป็นคนที่มองมวยไม่ได้ละเอียดหรอกแต่หนูเป็นคนที่ชอบดูคลิปมวยไงตอนก่อนนอนก่อนอะไรเงี้ยหนูก็เลยไม่ขี้เกียจนะคะก็ เจ้า เด่นพยัคฆ์นะคะก็เป็นเสือสี่ตัวที่หนูติดตามมาหนูก็เลยค่อนข้างรู้ข้อมูลไงก็เลยเอาง่ายต่อการเอามาพูดนะคะแล้วเพชรตาปีนะเขาก็มาแพ้ เจ้าอำนาจเดชหรือเจ้าธีรเดชถึงสองครั้งไฟล่าสุดนะคะโดนชกเข้าลำตัวแล้วก็ แทงเข่านะก็แพ้น็อกไปนะก็เหมือนเขา เจ้าธีรเดชนะโดนแบบหน้าพังเลยนะคะอยู่ที่หัวใจหัวใจน้องดีขึ้นนะก็เอาชนะไปถึงสองไฟต์นะทีนี้มาย้อนฟอร์ม ของทั้งคู่กันจอมโหดธีรเดชมาพบกันวันนี้ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะ ก็ วันนั้นหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ใช่ไหมล่ะธีรเดช ใช้ชื่อเดิมก็ยังเป็นมวยที่โดนนิดๆหน่อยๆก็หล่นแล้วยังชนะมาได้นะคะวันนั้นชนะแบบว่าเจ้า จอมโหดเดินจนแพ้นะเป็นมวยแทนนะวันนั้นก็ วันนั้นก็น่าจะแบบเป็นมวยแทนไม่ค่อยเตรียมตัวเท่าไหร่นะวันนี้น่าจะเป็นวัดกันเลยนะคะว่าใครจะแพ้ชนะไฟล้างตานะคะก็วันนี้จอมโหดฟอร์มสดไร้พ่ายนะสี่ไฟไร้พ่ายส่วนธีรเดชก็ฟอร์มสดนะคะความทนทานแข็งแรงใจสู้ทนทานกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ก็สไตล์การชกของเจ้า จอมโหดเขาเป็นมวยเดินอยู่แล้วนะคะแต่หนูก็มองว่าความหลากหลายก็อยู่ที่เขานะเตะขาต่อยหมัดนะ ส่วนเจ้าธีรเดชก็หนูมองว่าเขาก็ช่วงนี้เขาพัฒนาขึ้นแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะระบบป้องกันตัวก็ดีขึ้นนะทีมงานวางแผนให้ดีนะ ก็ดูจากการเดินมวยของจอมโหดมันเป็นทรงของเขานะ เดินกล้าแลกกล้าสวนแบบบวกเลยนะคะแต่เจ้า ธีรเดชเขาไม่ใช่เป็นมวยกล้าแลกกล้าสวนนะคะ ก็ตามเชิงเลยเขาเป็นมวยถ้าเกาะในนะสู้แบบสมมุติตกเป็นรองเขาสู้ดีสุดๆเลยนะคะ เห็นไหมไฟนี้เขาตกเป็นรองเขาสามารถพลิกเอาชนะได้อยู่ที่หัวใจนะแล้วเจ้าจอมโหดนะมีศอกสวนอันตรายชอบสับศอกขยันออกหมัดนะ แล้วเจ้าธีรเดชเมื่อก่อนโดนไม่ค่อยได้นะคะแพ้ศอกส่วนส่วนใหญ่นะ แล้ววันนี้มาเจอกันนะคะคนหนึ่งก็แข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นแล้วก็หัวใจดีขึ้นนะอดทนนะคะแต่เข่าในเหนียวหนึบ หนักแรงที่เข่าในนะวงนอกก็อยู่ที่เจ้าจอมโหดนะวันนั้น ก็สูสีกับจอร์จนะเมาไปหลายหลายดอกเลยนะคะ แต่ธีรเดชเมื่อก่อนเขาเคยแพ้ศอกก็ตามคลิปเลย ก็ได้คนละอย่างนะคะความหลากหลายอยู่ที่จอมโหดขยันออกศอกออกหมัดนะแต่ธีรเดชนะไม่ใช่เพชรน้องเนยนะที่จะชกสไตล์แลกกันนะเขาเป็นมวยเข่าแน่นอนถ้าวงในจับคอลากมาได้นะบวกเข่าแน่นอนค่ะและจอมโหดทนได้ไหมนะต้องดูในเกมในวันนี้ ในวันนี้นะดีกว่าวันนั้นนะธีรเดชนะคือทนได้แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโอกาสหล่นนะถ้าจะชวนเข้าแลกกันวงนอกนะมองว่าเขาชกรัดกุมมากนะดูจากที่ชนะเวนอมมานะการวางแผนของทีมงานดีแน่นอน นอกจากแลกเข้าแลกเข่ากันนะแล้วออกศอกบ่อยๆนะถ้าศอกแรงพอ ก็หล่นแน่นะคะแต่ถ้าออกศอกไม่ถนัดนะเพราะมัวแต่ถูกกดคอแทงเข่าวงในนะนานๆไปจอมโหดจะยืนอยู่ไหมนะคะก็อยู่ในเกมนะได้คนละแบบนะคู่นี้บอกว่ามีโอกาสนอนทั้งคู่นะดูในเกมหนูก็ พูดไม่เป็นนะภาษามวยไม่รู้จะบอกแบบไหนเทคนิคนะก็ออกแบบการเล่นไปเลยนะคะหนูก็เอาสไตล์การชกของทั้งคู่มาให้ดูนะแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคู่นี้มีโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่นะคะก็ออกแบบให้ดีดูไปตามเกมเลยนะคะแต่ส่วนตัวก็มีตัวรักตัวชอบอยู่แล้วนะคะมาฟังต่อค่ะ ก็ชอบไปที่ความครบเครื่องของอำนาจเดชแล้วเคยชนะกันมานะคะเขาไม่ได้เป็นเพชรน้องเนยนะที่จะกล้าแลกกล้าสวนอย่างสไตล์เพชรน้องเนยอ่ะเขากล้าบวกเขาเป็นเรื่องปกติแล้วที่เขาหล่นเขาร่วงนะ แต่เจ้าอำนาจเดชนะทีมงานเขาวางแผนดีแล้วก็ระบบป้องกันตัวเขาเก่งนะคะก็มองว่าน่าจะไหลลื่นเอาตัวรอดได้นะแต่อย่าให้จับคอตีเข่าได้นะคะอย่างที่เขาชนะเพชรตาปีมาได้ก็มีวินาทีทองทั้งคู่นะแล้วแข็งแรงขึ้นเยอะนะเจ้าธีรเดชนะก็มาย้อนฟอร์มธีรเดชนะปีนี้นะอายุยี่สิบปีนะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยจากนครศรีธรรมราชเจอกับสุรินทร์นะคะการผ่านมวยกว่าร้อยครั้งนะเป็นมวยขวามวยเข่าเหมือนกันทั้งคู่นะคนนึงเป็นมวยเปิดดุดันอีกคนนึงเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะคะก็ แต่ความหลากหลายหนูมองว่าอยู่ที่เจ้าจอมโหดนะเขามีหมัดศอกเตะขาต่อยหมัดแต่เจ้าอำนาจเดชเขาเป็นมวยที่แบบว่ายิ่งตกเป็นรองยิ่งตื้อยิ่งยิ่งตื้อยิ่งทรหดอดทนนะแต่ถ้าเขา ตกเป็นต่อเขาก็ไม่เข้าไม่แลกไม่บุ่มบ่ามอ่ะก็ดูจากที่เขาชกไฟ เจ้าเวนอมเห็นไหมล่ะ ที่เวนอมเป็นตะคริวหนูมองว่าเขาตีหน้าขาเขาแทงเข่าหน้าขาไงแทงเข่าเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเวลากดคอวงในอ่ะเวนอมเขาโดนวงในไม่ได้แล้วอีกอย่างเข่าของเขามันแรงเข้าใจปะธีรเดชความหนักแรงเขาหนักจริงๆดูต้นแขนต้นขาเขาสิแล้วทางทีมงานเขาวางแผนมาดีระบบป้องกันตัวเขาอะรัดกุมกว่าเยอะนะคะเดินได้ถอยเป็นครบเครื่องกว่าแต่ความหลากหลายอยู่ที่จอมโหดจอมโหดเดินอย่างเดียวนะเคยเดินจนแพ้มาแล้วนะวันนั้นเป็นมวยแทนวันนี้ก็น่าจะแพ้อีกนะคะ ก็พูดตามข้อมูลตามคลิปเลยนะให้ดูเป็นความรู้นะแล้วไปดูในเกมอีกทีนะคู่นี้มีโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่นะคะก็เบียดเสียดสูสีได้กันคนละอย่างนะคะเคยชนะกันมาค่ะวันนี้ชอบธีรเดช วันนั้นก็ชกกันหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์จอมโหดเป็นมวยมาแทนรู้ตัวก่อน สองสาม วันนะเดินจนแพ้นะก็แพ้แบบเบียดเสียดสูสีและวันนี้มาเจอกันในหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะฟอร์มสดทั้งคู่ คนหนึ่งเป็นมวยเดินอย่างเดียวดุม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 และพัฒนาฝีมือมาทั้งคู่ธีรเดชก็พัฒนาในด้านความอึดความทนนะความหนักแรงก็ช่วงนี้สดทั้งคู่มันออกได้ทั้งสองนะคะก็ตามข้อมูลเลยค่ะส่วนตัวนะชอบไปที่ธีรเดชนะธีรเดชเคยชนะเพชรตาปีมาเพชรตาปีเคยชนะน็อกเจ้าเด่นพยัคฆ์มาแล้วก็เจ้าจอมโหดเคยชนะสิริโชคมาและสิริโชคเคยแพ้น็อกเด่นพยัคฆ์มันก็วนเวียนกันอยู่แค่นี้นะคะเขาเรียกว่าทางมวยนะคะจะกินกันค่ะก็มองว่าเคยกินมาแล้ววันนี้ก็จะกินเหมือนเดิมฟันธง คู่นี้มีเทวดาค่ะ คู่เอกของรายการนะคะเพชรภูไทยอบจนครพนมเจอกับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตคู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์เลทเปิดไปที่มุมแดงเพชรภูไทยเป็นต่อ ห้าสี่ ย้อนฟอร์มมวยคู่นี้นะคะเตี้ยสั้นกว่ากันสามเซนนะฟุกน้อยเสียเปรียบสามเซนก็ถือว่ารูปร่างช่วงชกไม่ไกลกันจากที่เขาเคยเจอคู่ต่อสู้สูงๆใหญ่ๆนะคะส่วนเจ้าเพชรภูไทยนะคะก็เจอคู่ต่อสู้มีแต่ตัวเล็กๆนะไฟนี้ก็เตี้ยกว่ากันสามเซนนะคะก็ไม่น่าจะ เล็กเกินไปนะก็น่าจะเบียดเสียดสูสีกันนะคะมุมแดงนะเพชรภูไทยเป็นนักชกอายุยี่สิบเอ็ดปีชกกับมวยรุ่นพี่อายุยี่สิบสองปีห่างกันหนึ่งปีมองว่ารุ่นเดียวกันนะคะก็เป็นมวยกรุงเทพนะเจ้าเพชรภูไทยส่วนน้ำเงินเจ้าฟุกน้อยนะเป็นมวยบุรีรัมย์นะการผ่านมวยกว่าร้อยครั้งพอๆกันนะคะก็มุมแดงเป็นมวยฝีมือนะส่วนน้ำเงินเป็นมวยขวามวยเข่านะก็ ยอดมวยทั้งคู่นะคะก็เก่งทั้งคู่นะคะเป็นคู่ชกที่น่าดูมากๆนะ ก็ซ้อมที่ศิษย์สารวัตรเสือนะคะเจ้าเพชรภูไทยนะส่วนน้ำเงินนะฟุกน้อยซ้อมที่สอพาราชบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆของฟุกน้อยอยู่ที่หกสิบเจ็ดกิโลนะเวทที่เข้าชกแล้วเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะส่วนเจ้าเพชรภูไทยก็ชกในเวทตัวเองนะสไตล์การชกเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องขวางหน้าแทงแรงดีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงศอกสวนอันตรายปลายมั่นคงนะคะก็กำลังห้าวนะก็มาฉายหายไปนานนะก่อนหายไปนานก็เป็นแชมป์หลายๆเส้นหลายๆเข็มขัดนะคะ ส่วนฟุกน้อยก็เหมือนกันนะคะก็ประวัติ ย้อนฟอร์มดูก็ไม่ไกลกันไม่แพ้กันนะคะ สามไฟล์ล่าสุดของเพชรภูไทยนะก็เคยชนะคะแนนอับดุลลานะคะ แล้วก็มาแพ้น็อกยกสองเจ้านักรบแฟร์แท็กที่ศึกวันแชมเปี้ยนล่าสุดนะคะมาชนะยอดเอทีกระเป๋าลิงกี้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ที่ช่องเจ็ดสีนะส่วนฟุกน้อยนะสามไฟล์ล่าสุดก็ไร้พ่ายนะเคยเอ้ย สามไฟล์ล่าสุดเคยแพ้มรดกเพชรนะที่ศึกพิทักษ์ธรรมนะแล้วก็มาชนะคะแนนคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลล่าสุดนะมาชนะคะแนนนพเก้าเพชรยินดีคาเดมี่นะคะก็เรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ทั้งสองนะมาย้อนประวัติเจ้าฟุกน้อยกันนะจากไร้พ่ายนะคะ ก็เคยมีช่วงหนึ่งมาสะดุดแพ้รวดนะคะแล้วก็เคยได้รับยอดมวยปีหกสี่นะคะของคณะกรรมการกีฬามวยไทยนะคะ แล้วก็ก่อนมาเจอเจ้ามาเทียสนะคะ เขาก็เคยโชว์ฟอร์มชนะรวดนะ เคยชนะลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะ เคยชนะคิมหลวยสจต้องปาจีน เคยชนะรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์เคยชนะเพชรดำไก่ย่างห้าดาว เคยชนะคิมหลวยอีกครั้งนะ แล้วก็มาเสมอกับสมิงเดช เคยชนะมงคลเพชร เคยชนะเดชศักดา และชนะเด่นภูไทย เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด นะคะ ก็ชนะรวด หลังจากมาเจอเจ้ามาเทียสนะคะ ก็เกริ่นไว้ก่อนนะ เท่าที่จำฟอร์มได้ก็หารูปภาพมาได้ คลิปได้นะ มาเจอมาเทียสนะ ก็แพ้นะคะ แล้วก็เริ่มแพ้มาติดต่อกัน หก ไฟต์รวดนะ ก็เขาบอกเขาชกไฟต์นี้ สาม ยกไม่ถนัดนะคะ ก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกนะที่เริ่มแพ้นะคะ แล้วก็แพ้แบบว่าแพ้แตกมาเทียสสู้กันได้ดีนะ แต่เป็นฝ่ายแพ้มา ก็เป็นไฟต์แรกๆที่ยังไม่ขาดความมั่นใจนะ ต่อมามาเจอกับฉลามนะ หลายคนมองว่ามวยเก่งๆเสียมวยเพราะไฟต์นี้นะคะ ก็เริ่มนะคะ เริ่มไม่มั่นใจนะคะ ไฟต์ที่สองนะของการแพ้ติดๆกันนะ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ก็เจอสอนมวยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเจอไฟต์นี้ไปแล้วก็เสียหลักไปเลยนะคะ เสียมวยไปเลยเหมือนหลายๆคนอย่างเพชรสยามอย่างเงี้ย ที่เขาเจอน็อกแล้วเขาก็แพ้รวด น่าจะเป็นช่วงขาลงนะคะ จากนั้นมามาชิงแชมป์กับเพชรดำนะ ค่อนข้างบอบช้ำนะ ไฟต์นี้หนูได้ดูอยู่นะ หนูเชียร์เขามาตลอดนะ เจ้าฟุกน้อยนะคะ ก็มาพลาดถูกนับนะคะ ค่อนข้างเจ็บนะคะ ก็พ่ายไป ไฟต์นี้น่าจะเป็นไฟต์ที่ทำให้น้องขาดความมั่นใจเริ่มท้อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทีนี้มาแพ้เพชรดำเสร็จแล้วก็มาเจอกับเอ็กต้านะคะ ก็น่าจะเปลี่ยนเวท เปลี่ยนน้ำหนักอะไรสักอย่างนะคะ ก็มาพลาดถูกนับนะคะ ก่อนอีกนะคะ สู้เหมือนจะกลับมาได้นะคะ แต่อยู่ดีๆก็หมดแรงไปเฉยๆนะคะ มวยขาลงนะคะ มันมีอะไรที่ทำให้ต้องแพ้นะคะ ก็แพ้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณหกไฟท์ที่แพ้รวด หนูก็แพ้กับเขาไปด้วยนะคะ หนู หนูตามเล่นเขาตลอดนะ ก็ทุกคนรักเขานะ ฟลุกน้อยนะคะ ที่หนูย้อนฟอร์มให้ดูนะคะ ก็ให้ ให้พี่ๆหลายๆคนที่อาจจะแบบว่าจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ย้อนให้ดูถึงมุมเก่งเขาว่าชนะใครมาบ้าง แล้วก็แพ้เพราะอะไรนะคะ หลังๆมาก็มาเรียกความมั่นใจชนะรวดอีกทีนะ แล้วก็มาเจอเพชรภูไทยไฟท์นี้ วันนี้นะคะ ก็เรทเปิดไปที่เพชรภูไทยนะคะ เป็นต่อ ห้าสี่ ก็ฟลุกน้อยมาเยือนช่องเจ็ดสีเป็นครั้งที่สองนะ หลังจากมาชิงแชมป์วันนั้นก็แพ้ใหญ่ไปนะคะ ก็เพชรภูไทยนะ ก็มาฉายไว้ สี่ห้า ไฟก็ร่างกายน่าจะกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ฟลุกน้อยก็ดูดีกว่าตรงที่ว่ารายการต่อเนื่องกว่านะคะ แต่จุด จุดได้เปรียบเสียเปรียบที่หนูมองนะ มุมมองหนูเองนะคะ หนูมองว่าฟลุกน้อยที่ผ่านๆมาเขาชอบพลาดหล่นร่วงอ่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่านอนลงเลยอ่ะ เวลาเขาชอบเผลอเหมือนระบบป้องกันตัวไม่ดีหรือเปล่า เวลาโดนฟันศอกชอบหล่นชอบร่วงก่อนอ่ะ แล้วเจ้าเพชรภูไทยก็เป็นมวยที่ขยันออกศอกด้วยนะ ดุด้วยนะคะ ก็คู่นี้นะเก่งทั้งคู่นะคะ อันนี้ก็พูดไปก่อนเกมนะ มันออกได้ทั้งสองนะ เพราะว่าเป็นยอดมวยทั้งคู่ หนูก็มองว่าฟุกน้อยชอบพลาดหล่นร่วงแบบว่าไม่ได้แพ้น็อกนะหล่นร่วงบ่อยๆ มาเจอมวยศอกสวนอันตรายขยันออกศอกด้วยนะ ก็มองว่าเพชรผู้ไทยมีโอกาสชนะมากกว่านะ เป็นถิ่นของเขาด้วยนะ สีเสื้อหน้าเสือ ก็อบจนครพนมนะ ชกที่ช่องเจ็ดสีหน้าเสือสีเสื้อตัวเงินไม่แพ้ใครแล้วเป็นเพชรผู้ไทยเป็นยอดมวยมาก่อนนะ ก่อนเขาหายไปนะ เขาก็ได้เข็มขัดแชมป์มาหลายๆเส้น คู่นี้ก็ชอบไปก่อน ชอบไปที่เพชรภูไทยค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะ ทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอน คู่ที่หนึ่งก็ชอบไปที่ศิลาชัยนะคะ ดาบชานกองปราบก็มองว่าชกช่องเจ็ดสีประจำ และคู่สองชอบไปที่หนึ่งสยามรูปร่างช่วงชกสูงกว่าสิบเซนแล้วก็ชกช่องเจ็ดประจำชกกลางวันด้วย และคู่สามนะคะ ให้เจ้าอำนาจเดชหรือธีระเดชนะคะ เป็นเทวดาและคู่สี่คู่เอกของรายการชอบไปที่เพชรภูไทยดาวดังเจ็ดสีค่ะ ก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการแล้วเจอกันอีกทีนะ ชอบหลังช่างแล้วค่อยว่ากันวันอาทิตย์ตอนเช้าค่ะ